ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว SU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่และในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ให้คิดถึงความยากเย็น
ในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จัดโครงการวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2556 ขึ้นณ ศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เพื่อให้นักศึกษาตระหนักรู้ถึงพระคุณของครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาและเพื่อให้นักศึกษาแสดงออกซึ่งการตอบแทนพระคุณของครูอาจารย์ โดยท่านอาจารย์ประณีต ดิษยสรินผู้รับใบอนุญาตเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเจิมอุปกรณ์การเรียนและตำราเรียนแต่ละสาขาวิชา
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกราน
จากนั้นตัวแทนนักศึกษามอบพวงมาลัยแด่คณะผู้บริหารและนำพานธูปและเทียนแห่งปัญญาขึ้นคารวะท่านอาจารย์ประณีต ดิษยสรินอีกด้วยค่ะ นักศึกษาแต่ละสาขานำพานดอกไม้ธูปเทียนคารวะแด่ผู้บริหารและคณาจารย์เพื่อแสดงถึงความน้อมนอบเคารพแด่คณาจารย์ทุกท่านที่ได้มอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มความสามารถ ภายหลังการไหว้ครูเสร็จสิ้นแล้วท่านอาจารย์ประณีต ดิษยสรินผู้รับใบอนุญาต ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีในแต่ละคณะอีกด้วยค่ะ บรรยากาศในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2556 นี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นจากทั้งคณาจารย์และศิษย์ทุกคนค่ะ
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน
สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว SU ก็หมดเวลาลงแล้วในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร